แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทา
หวัดดี YouTube ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Meme Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตมาใหม่นะแต่ว่าอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยนะฮะมันมีการอัปเดตใหม่ที่เพียมากเลยแต่ว่าอาวุธสุดโหดเลยครับคุณผู้ชมนะมันจะมีซูซุยดาบโอเด้งแล้วก็จะมีมูน V2 แล้วก็มีบอส ซอมบี้แล้วก็เกาะใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบว่าสอนทำอะไรต่างๆกันนะฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ขอโปรโมทร้านหน่อยแล้วกันนะฮะ EditMeis Shop และรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox ไปต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP บริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า Let's go เอาแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะใหม่ที่เขาล่ำลือกันว่ามันมีซอมบี้อยู่นะฮะ ให้มาที่เกาะลูฟี่แล้วมันก็จะอยู่หลังเกาะซอมบี้ครับคุณผู้ชมครับ เกาะซอมบี้ที่เขาล่ำลือกันว่ามีซอมบี้อยู่แต่ว่าตอนนี้ซอมบี้ยังไม่เกิดดอก มันต้องอัญเชิญนะฮะคุณผู้ชมครับด้วยลูกแก้วซอมบี้นะฮะ เข้าไปได้เลยนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะซอมบี้ก็จะไม่ตีเรานะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ไอ้ที่ยาวๆแบบนี้ไอ้ตอนแรกก็นึกว่าให้ปีนไปนะปีนไปแล้วก็ไปเจอกับท่านคารินอะไรแบบนี้ <laughs> นะฮะหอคอยคารินไม่ใช่นะคุณผู้ชมมันเป็นเสาอะไรไม่รู้นะทำไว้เฉยๆแบบยาวๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีแบบที่เชิญลูกแก้วด้วยนะฮะนี่ครับ ต้องใช้ลูกแก้ว orb ซอมบี้ orb นะฮะ แล้วก็มีป้ายกระดาน drop ของด้วยนะฮะ จะมีแบบว่าดาบ2เล่มมันจะมีดาบทั้งหมด2เล่มนะฮะแล้วก็มีลูกแก้วเอาไว้ทำแบบผลมูล V2 นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีที่ set spawn นะฮะแล้วก็มีที่เสก ลูกแก้ว orb ซอมบี้นะครับใช้ประมาณทั้งหมด150ซอม150 Robux นะฮะตรงนี้คือป้ายกระดานอะไรก็ไม่รู้นะ ซอมบี้จะไม่มีเวลาเกิดเราต้องไปหาลูกแก้วเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปหาลูกแก้วนะฮะก็ซึ่งบอสซอมบี้วันนี้อาจจะไม่ได้เชิญนะผมเพราะว่าไม่มีลูกแก้ว orb เชิญนะครับคุณผู้ชมครับ ซอมบี้เนี่ยผมขอจินตนาการว่ามันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้แน่นอน หรือว่าจะเป็นแบบนี้ <laughs> นะฮะ แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเจ้าของรหัส KFC เนี่ยเขาบอกว่านะฮะมันเหมือนโอเด้งครับซอมบี้โอเด้งฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไป หาลูกแก้ว orb กันนะคุณผู้ชมครับนี่วิธีหาลูกแก้ว orb ให้เรามาที่เกาะเห็ดครับผม ลูกแก้วซอมบี้ orb นะ โอเคจากนั้นฮะให้เราตีพวกเห็ดสีเขียวเนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 0.16% เฮ้ยไม่ใช่ 0.167% นะฮะจะมีโอกาสที่จะ drop ลูกแก้วนะครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวใช้ดาบ GM ฟันเลยนี่โอ้โหตีไม่เข้าไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยมันเท่แต่มันเบาเหรอโอ้โหนั้นใช้แมวดีกว่านี่ โอเคครับผมก็ตีไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะ drop ครับลูกแก้วอ่ะถ้า drop ก็โชคดีไปถ้าไม่ drop ก็ยาวๆอ่ะครับแต่วันนี้ผมจะไม่เชิญนะผมคุณผู้ชมครับเพราะว่า <laughs> มันยากมากเลยนะครับ 0.16% เนี่ยนะครับ 167% นะครับเรียกยากเหลือเกินนะครับปกติก็ไม่ค่อยมี rate drop อย่างนี้นะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าได้ยากมากเลยพี่นะครับเขาเชิญแบบว่าด้วย Robux กันนะครับ แต่มีภาพไปดูนะว่ามันเป็นไงลูกแก้ว orb นะฮะ โอเคก็จะเป็นแบบนี้เลยถ้าได้มานะครับ เอาละพอได้มาก็ไปเชิญซอมบี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้อาจจะไม่ได้เชิญให้ดูนะครับ แต่จินตนาการไว้แล้วว่ามันเป็นไง <laughs> โอเคพอได้ลูกแก้วมาแล้วก็ไปเชิญซอมบี้ได้เลยนะครับ เขาบอกว่าซอมบี้อ่ะใช้อาวุธอะไรก็ได้นะหรือว่าผลอะไรก็ได้ตีนะครับมันเข้าหมดครับผมแต่อาจจะตีนานหน่อยครับ ตีนานแบบมากๆเลยนะโอเคครับผมก็ตรงไปเลยฮะนี่เดี๋ยวผมจะรีวิวผลมูลตื่นด้วยแล้วก็พร้อมทำให้ดูด้วยนะครับวันนี้นะครับ โอเคพอได้ลูกแก้วอย่างนี้ใช่ไหมก็เชิญตรงนี้เลยครับจากนั้นซอมบี้ก็จะออกมานะฮะพอเราตีตายเนี่ยตาม step แล้วเนี่ยเวลาบอสตายมันต้องมีกล่องให้เก็บใช่ไหมแล้วก็เก็บไปได้เลยฮะแล้วก็ลุ้นดูว่าจะได้อะไรนะ มันจะมีดาบนี้นะฮะเป็นดาบโอเด้งนะ แล้วก็มีดาบนี้เป็นดาบซูซุยโหโคตรเท่ครับดูดิ ดาบซูซุยอ่ะโอ้โห มันอาจจะยากหน่อยนะอัปเดตนี้อาจจะเพลียมากเลยแต่ว่าของมันเท่ครับเดี๋ยวจะพาไปดู skill ครับ แล้วมันก็จะมีโอกาส drop ลูกแก้ว moon ด้วยนะฮะลูกแก้วแบบว่าทำผล moon V2 นะครับซึ่งผล moon V2 จะเราแสดงพลังให้ดูนะครับ กดตัว Z ออกมา เป็นการเรียกแบบอุกกาบาตลงมาครับหรือว่าดวงจันทร์ออกมาแบบตุ้ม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 อ่ะ อันเก่าอ่ะ V1 มันก็จะแค่แบบว่าก้อนเดียวแบบใหญ่ๆใช่ไหมแต่อันนี้ก้อนเล็กแต่ว่าออกมาแบบรัวๆครับ cooldown อยู่ที่30วินะฮะโอ้ตกเลยนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำมูลตื่นกันดีกว่าครับวิธีทำมูลตื่นนะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาดูวิธีการทำผล Moon Awake V2 กันเลยนะฮะก็ให้เราไปทำ V1 ก่อนนะฮะ V1 ผล Moon เนี่ยนะครับก็น่าจะทำกันเป็นนะครับใช้5แฮมสเตอร์แล้วก็ทอง1ก้อนนะแล้วก็แลกได้เลยแล้วก็กินครับผม แล้วก็วิธีทำ Moon V2 นะก็ให้คุณผู้ชมครับไปที่จรวดครับผม ไปที่จรวดเพื่อขึ้นไปดวงจันทร์ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ทำครับ เรายังไม่สามารถกดได้เราต้องมีเงิน2ล้านแฮมสเตอร์ครับ2ล้านแฮมสเตอร์แล้วก็ลูกแก้ว Moon นะฮะลูกแก้ว Moon เนี่ยหาได้จากบอสซอมบี้นะคุณผู้ชม มีโอกาส drop 5% ครับลูกแก้ว Moon นะฮะแล้วพอได้ลูกแก้ว Moon แล้วก็มีเงิน2ล้านแฮมสเตอร์เนี่ยสามารถกดตรงนี้แล้วก็กดเย็ดทำได้เลยครับผม แล้วเราก็จะได้ผล Moon มาใช้นี่ฮะจะขึ้นเป็น Moon Awaken นะจากนั้นก็ใช้ skill ได้เลยกดตัว Z นะมีอยู่ท่าเดียวครับผม อาจจะเรียกดวงจันทร์ลงมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตูมนะครับ แล้วก็ cooldown ประมาณ30วินะครับส่วน damage ก็ 20,000 เฮ้ยเท่าไหร่วะ 20,000 QB เอ้ย QD QB นั่นแหละ <laughs> นะครับก็นี่ครับคือผลมูล V2 cooldown แค่30วิเองนะครับไม่รู้ว่า30วิหรือว่า1นาทีนะ โอเคมาดูดาบกันดีกว่าครับก็จะมีดาบโอเด้งนะนี่ฮะดาบโอเด้งครับแล้วก็มีดาบซูซุยครับที่ได้จากบอสซอมบี้นะครับ โอกาส drop เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ย drop ง่ายกว่านะครับดาบโอเด้งนะฮะ มีทั้งหมด2 skill นะฮะมาดู skill ที่1กันดีกว่าครับ เป็นการแบบพุ่งไปข้างหน้านี่แบบนี้เลยนะฮะ จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะพุ่งไปข้างหน้า โอเคนี่ครับ อันนี้ดาบเนี่ยเขาว่าหาง่ายครับถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสซอมบี้ตายครับ แต่ดาบซูซุยยากหน่อยนะฮะนี่ฮะ โอเคเรามาดูท่าตัว Q เป็นการแบบคล้ายๆกับพลังเคียวนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองแล้ว cooldown ไวมากนะครับนี่ฮะ แต่ละท่าเนี่ยท่าแรกนะฮะอยู่ที่ 40,000 QD ฮะ โอเคนะครับท่านี้ 40,000 QD นะครับแล้วก็ท่าต่อไปนะครับ อันนี้น้องเขาไม่ได้บอกมาว่ะ <laughs> นะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดู damage กันให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่าผม stop อ๋อ 30,000 35,000 Q นะครับ QD นะครับอันนี้ก็ 40,000นะครับผม 45,000ใช่ไหม40,000เฉยๆนะครับเป็นการแบบพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะ ให้เราสังเกตดูเลยคือแบบว่าตอนแรกจะไม่โจมตีเราต้องไปหาพุ่งไปหาศัตรูเลย เนี่ย <laughs> เอ้ยไม่เห็นมันโจมตีเลยวะ นี่การฟันธรรมดาก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ นี่การฟันธรรมดาปาบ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 ฟันไม่ค่อยโดนด้วยนะเนี่ยโอ้โหไปมองไม่เห็น damage เลยอะนะ แต่ท่าเนี้ย AFK ฟาร์มได้นะเพราะว่าปล่อยได้รัวเลยนะแม่แต่ว่า AFK ได้แค่ บอสที่มันแบบตีไม่แรงนะฮะถ้าบอสตีแรงเราตายแน่นอนนะครับแต่มีท่าระยะนี้ก็ระยะไกลพุ่งเข้าไปโจมตีแต่ไม่ค่อยโดนเลยนะฮะ นะครับโอเคก็มาดูดาบซูซุยกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะดาบซูซุยก็จะเป็นสีม่วงดำครับโอ้เป็นดาบที่ดำแล้วนะ โคตรสวยเลยครับผมอันนี้คือแบบเท่มากฮะแต่การอัปเดตนี้อาจจะเพี้ยนหน่อยแต่ว่าอาวุธเนี่ยมันเท่นะ โอ้โห โอเคครับก็มาดูการฟันนี่เป็นการฟันแบบนี้เลยนะ โอเคนี่ไม่มี damage ให้เราดูนะครับ โอเคก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะท่านี้ถ้าฟันธรรมดานะครับ โอเคครับผมก็มาดู skill กันดีกว่ากดตัว E นี่เป็นการปามีดดาบใหญ่ออกไปนะ ท่านี้เขาบอกว่า 50,000 QB ครับไอ้ QD ครับ นี่ฮะเป็นการปาดดาบไปแบบนี้เลย โหโคตรเท่ครับ โอ้ยหล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียว skill โคตรใหญ่นะฮะไอ้บอสมงบอสแมวโดนหมดแต่บอกเลย <laughs> นะฮะไททันนี่ก็ไม่ไหวอะวูบนะฮะ โดนแล้ววูบเลยนะครับ โอเคครับมาดูท่า2นะครับท่าตัว Q นะครับ นี่ตัว Q เป็นการตวัดดาบไปนะครับนี่ครับตอนตวัดดาบเนี่ยเขาจะฟันดาบด้วยนะเนี่ยเห็นไหม โอเคนี่ฮะฟันไปตวัดดาบไปเป็นแบบนี้เลยนะฮะ damage อยู่ที่ 85,000 Q นะฮะ85,000 QB นะครับQD นะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะ ซูซุยเนี่ยเท่มากนะแต่ว่าไอ้ดาบโอเด้งเนี่ยมันใช้ไง <laughs> แต่ว่าท่านี้ใช้ได้นะท่าตัว Q นะครับแต่ถ้าพุ่งเข้าไปข้างหน้าเนี่ยนี่คือแบบ งงมากครับ <laughs> งงสุดๆไปเลยนะฮะ แต่ว่าดาบซูซุยดีจริงครับผลพระจันทร์ก็ใช้ได้ครับใหญ่ด้วย บอกเลยว่าโดนแบบ โดนทั้งทวีปอะลูกมันใหญ่นะฮะโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับอาการอัปเดตนะฮะอาจจะเพลียหน่อยนะรอบนี้นะครับเป็นรอบที่เพลียมากจนผมคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำคลิปดีไหม <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าอยากจะให้ทุกคนเล่นเกมง่ายๆไม่อยากให้เครียดกันอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็สุดท้ายก็ทำแล้วนะก็สำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า